สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คนงานขาดแคลนหนัก จับปูรายได้ดี ทำงานแค่ ห้า วันต่อปี แต่รายได้ สาม ล้าน หลายๆคนนั้นนะครับ ใฝ่ฝันถึงงานดีๆ ที่จะสามารถสร้างรายได้ดีไม่แพ้กัน ซึ่งงานต่อไปนี้นะครับ เรียกได้ว่ากำลังขาดแคลนคนสมัครเข้าทำงาน นั่นก็คือ งานจับปูอลาสก้า อาหารชั้นเลิศสำหรับนักชิม ที่กว่าจะได้เจ้าปูพวกนี้มานะครับ ก็ต้องเสี่ยงชีวิตกันไปไม่น้อยเลย หน่วยยามชายฝั่งสหรัฐ ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราว เกี่ยวกับการผจญภัยจับปู โดยมีเรือลำหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Scandi Rose ซึ่งมีความสูง สี่สิบ เมตร ถือได้ว่าเป็นเรือจับปูขนาดใหญ่พอสมควร มีแรงงานจับปูอยู่ทั้งหมด เจ็ด คน พวกเขาออกมาจากทางใต้ของอลาสก้า พวกเขาไม่รู้หรอกว่าจะเผชิญกับอะไรบ้างในหนทางข้างหน้าต่อจากนี้ และเมื่อพวกเขาแล่นไปได้ครึ่งทางนะครับ สมาชิกสองคนก็ตกลงไปในทะเล เพราะคลื่นซัดสาดเข้ามาอย่างหนัก แต่โชคดีนะครับ ที่พวกเขาพยายามว่ายน้ำขึ้นชายฝั่งได้ เพราะมีเสื้อชูชีพ แต่สมาชิกอีกห้าคนหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ดีน กริบเบิลจูเนียร์ ผู้อยู่ในเหตุการณ์และเอาชีวิตรอดมาได้เล่าว่า เจ้าหน้าที่หน่วยยามชายฝั่งสหรัฐ พยายามออกตามหาอยู่นานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง แต่ก็หาไม่พบแม้แต่เงา จึงได้หยุดพักการค้นหาในครั้งนี้ เขาบอกว่าคลื่นในตอนนั้นน่ากลัวและรุนแรงมาก จนไม่ทันตั้งตัวเลย โดยในช่วงฤดูล่าปูนั้นนะครับ โดยเฉลี่ยใน เจ็ด วัน ก็จะมีคนงานเอาชีวิตไปทิ้ง หนึ่ง คน และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสาเหตุก็เกิดมาจากคลื่นที่พัดเอาตัวพวกเขาลงทะเล เขาบอกว่าตนเองโชคดีมากที่ไม่โดนคลื่นลากตัวลงทะเล แต่ว่ายขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย แน่นอนว่าการทำงานครั้งนี้นำมาซึ่งความทรงจำที่เลวร้าย และอาชีพนี้นะครับ ทำงานเพียงปีละ ห้าถึงเจ็ด วัน แต่กลับมีรายได้มากถึง เจ็ดแสน หยวน หรือว่าราวๆ สาม ล้านบาท แต่ปัจจุบันนี้นะครับ กลับเป็นงานที่ขาดแคลนแรงงาน การสำรวจพบอัตราเสี่ยงของคนงานจับปูยักษ์อลาสก้านั้น มีมากกว่าคนงานธรรมดา สามสิบถึงสี่สิบ เท่า และถ้าคุณเห็นแบบนี้แล้ว ยังอยากจะสมัครไปทำงานอาชีพนี้อยู่หรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ที พี อาร์ และ ไลเกอร์ ดอท คอม หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ